สวัสดีครับเพื่อนๆ ไม่ได้ทำไม้กันมา หลายวันมากเลยนะครับ ตั้งแต่ ปิดเทอมลูกชายก็ ยังป่วยๆอยู่เพิ่งเริ่มหายนะครับ วันนี้มา ทำไม้กันสักนิดหนึ่ง เดี๋ยววันนี้ไปลอง เลือกดูก่อนนะครับทำต้นไหนดี นี่นะครับอุปกรณ์ เป็นครีมตัดแต่งบอนไซ นี้เพิ่งทำเสร็จ เดี๋ยวไปเลือก วัตถุดิบนะครับ นี่มาลองดูกันนะครับวัตถุดิบที่เราทำทำทิ้งไว้แล้วก็ ระหว่างใน ช่วงยุ่งๆไม่ได้มาดูนะครับว่ามันเป็นไง แกะลวดออกแล้วก็ เหลือ ปล่อยให้เขาโตต่อไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยถ้าไม่ตัดยอดเขาก็จะโตต่อไปเรื่อยๆจน ได้ขนาดเท่าที่เราต้องการแล้วค่อยตัดสั้นเข้ามานะครับเท่าที่เราอยากได้ ตอนนี้ก็ประมาณนี้กันอยู่ สำหรับเพมหน้าชุดนี้นะครับ พวกมะขามก็รอขนาดเนี่ย ต้นนี้ก็เริ่มได้กิ่งเพิ่มขึ้นมา นี้ยังไม่ได้เข้าลวด เดี๋ยวเอาต้นนี้แล้วกันนะครับ วันนี้ เป็น ต้นอรพิมนะครับหรือว่าคิ้วนาง นี่ครับเป็น ตอดิบที่ไม่มีราก เอามาลุ้นดูนะครับว่าขึ้นไหมนี้ก็ ปลีใบอ่อนดีละแต่ว่าจริงๆดู โครงสร้างต้นนี้นะครับ เนี่ยบางทีแล้ว ไม้ที่สวยๆแต่แบบมีกิ่งบังก็ทำให้แบบ ดูไม่เห็นความสวยเลยครับช่วงนี้มัน สวยอยู่นะครับแต่ว่าโดน โดนตรงนี้บังนะครับ เราลอง ตัดกิ่งนี้ออกดูนะครับว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาลองดูกัน เดี๋ยวลองดู ก่อนตัดก่อนนะครับนี่ หน้าไม้ก็จะ เป็นอย่างนี้เลยตอนที่เรายังไม่ได้ตัด นี้กิ่งแบบนี้ก็ใช้เลื่อย ตัดได้นะครับ แต่ผมจะใช้คีมค่อยๆงับไปนะครับ เพราะว่า ถือกล้องไปด้วยมือหนึ่งนะครับ แบบนี้ก็ค่อยๆงับเข้าไปให้ ชิดๆเข้าไปนะครับ ไม่ให้ มีแผลยื่นออกมา เนี่ยนะครับ ก็ตัดเข้าไปให้ชิดๆนะครับ เดี๋ยวผมตัดเสร็จแล้วถ่ายมาให้ดูกันอีกทีหนึ่ง นี่ครับ ผมตัด ฝั่งนี้ออกไปประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ ก็ กะจะไม่ได้ใช้นะครับ นะครับ ก็จะเล่น แค่ฝั่งนี้ นะครับ แล้วเดี๋ยวมาปรับองศาปลูกอีกนิดนึงนะครับ แต่ว่ารอให้รากเดิน ดีก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวยกขึ้นอีกนิดนึง รอให้รากฝอยเขา ดีๆหน่อย แล้วก็ กิ่งนี้ เดี๋ยวก็จะ ดัดตกลงมานี่นะครับ แล้วก็กิ่งนี้ก็ ตัดเข้ามาอีกหน่อย แล้วค่อย เอาพวกกิ่งที่ขึ้นใหม่มา ตั้งกิ่งไม่ให้มันแข็งเกินไป นี่ครับ เดี๋ยวก็มาเก็บแผลแล้วก็มา อะไรหน่อยนึงนะครับเนี่ย คราวนี้ก็จะ ดู มีแบบ ลีลา มีซากอะไรให้ เห็นแบบสวยงามนะครับ นี่ครับ ต้นแรกก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าลวดกิ่งนี้กิ่งหนึ่ง แล้วก็รอตั้งกิ่งจากอันที่เข้ามาใหม่ เดี๋ยวเก็บแผลตรงพวกนี้อีกหน่อย ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาลอง ดูกันนะครับ พอ บางทีเราได้ตอนดิบมาเนี่ย พอหลังจาก ตัดแต่งออกไปแล้วก็ เอ่อ เริ่ม มีโครงสร้างที่ มี movement ที่ดีขึ้นนะครับ โอเคครับ ต้นแรกประมาณนี้นะครับ ยังมีให้ทำอีกเยอะเลยครับ สวัสดีครับ